สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เค พี Channel เนาะ วันนี้ก็มาสายนะ เพราะว่า <laughs> เค พี ติดลูกค้าขออภัยด้วยนะคะ โอเค วันนี้ เค พี ก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ หัวข้อก็คือว่า เมื่อไหร่เขาจะ take action เนาะอันนี้คือ อ่า ให้เพื่อนๆนะ คนที่แบบว่าสงสัยด้วยว่าเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อไหร่เขาคนนั้นถึงจะ take action เนาะแต่ก่อนอื่นก่อนใดเนี่ย เค พี ก็ต้องขายของก่อนนะนะ อันนี้ก็คือว่านมหาเสน่ห์นะคะ ใครที่ต้องการนะ feedback ดีมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องคนรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ที่สุดอะที่หนึ่งอะนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะ ว่านดอกทองนะคะ ผสมกับน้ำมันจันทร์โอเคไหมแล้วก็ปลุกเสกนะคะ เรียบร้อยมาเป็นอย่างดี ใช้ทาตรงหน้าผากเหมือนลงหน้าหน้าทองทุกวันนะคะ ผลนี่คือแบบดีเลิศนะ เพราะว่าอะไร ส่วนของ เค พี ก็คือว่าตอนนี้เรามีสปอนเซอร์แล้วนะคะ เย่ <laughs> กราบกราบขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็สีผึ้งนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ข้างในก็จะเป็นอ่า เป็นช้างนะ เค พี แกะไม่ได้เล็บเดี๋ยวเล็บพัง ช้างผสมโกรงนะคะ แล้วก็มียันตรงนี้นะที่เกี่ยวกับเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะ ใช้ทาปากนะคะ ให้คำพูดของเรามัน มี power มากขึ้น ไปเจรจาพูดอะไรก็ดูแบบมีน้ำหนักนะ คนก็แบบ ไม่ปฏิเสธคอยตามเรานะคะ อันนั้นก็ส่วนของอสีผึ้งนะ แล้วก็ลิปสติก เค พี นะ มันใกล้จะหมดแล้วแหละเพื่อนๆ สีสิบหมดแล้วนะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็อีกล็อตหนึ่ง เค พี จะได้คำตอบพรุ่งนี้ว่า จะเสร็จตอนไหนนะ เพราะว่า มันจะนานกว่าปกติเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวค่อยถ้ามันเสร็จแล้ว เค พี ค่อย มาเฉลยให้เพื่อนๆนะ ค่อยมาประกาศนะ สามสีห้าร้อยห้าสิบบาท คละสีได้นะคะ ก็ feedback ดีมากๆนะ วันนี้ เค พี ทาสีหนึ่งนะคะ นะ แต่สีสิบหมดแล้วนะคะ ขอโทษด้วยสั่ง เค พี ได้ทุกอย่างที่ add ไลน์นะคะ ก็หมดไปแล้วสำหรับการโฆษณาขายของนะ ข้างหลังนี้ก็คือ อร่อยนะคะ <laughs> เค พี กินมาตั้งแต่เด็กแล้วก็อร่อยเวลากินกับกาแฟในสุดยอดนะคะ เค้กยูโรนะคะ ยูโรเค้กโอเคปะก็วันนี้มีสามพายเหมือนเดิมนะคะ ก็หัวข้อก็เหมือนที่ เค พี บอกนะว่าเมื่อไหร่เขาจะ take action นะคะ ก็ต้องนิดนึงนะคะ อันนี้คือ เอ่อ ไม่ใช่อะไรหรอก เค พี กำลังจะ ให้เพื่อนๆเลือก choice นะคะ อันนี้คือ choice ที่หนึ่ง <laughs> สปอนเซอร์ไงเพื่อนๆ เข้าแล้วนะคะ เอ่อ พับเค้กสอดไส้ครีมสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้คือที่หนึ่งนะ อันนี้คือ deck ที่สองนะคะ deck ที่สองก็คือ สอดไส้ครีมใบเตยนะคะ เค้กยูโรสอดไส้ครีมใบเตยนะ อันนี้คลาสสิกมากๆ เอ่อ deck ที่สามนะคะ เป็นแบบไส้เอ่อไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะ ยูโรเค้กนะคะ เค พี ชอบมากอร่อยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำสมาธินะคะ แล้วก็เลือกนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ย ดึงดูดอันไหนนะคะ สตรอเบอรี่นะ ใบเตย แล้วก็ ไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะ ก็คือสาม choice ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ก็เราไปดูกองแรกดีกว่า กองแรก เกี่ยวกับ เอ่อ เนี่ย สีชมพูนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ครีม ไส้ครีมสตรอเบอรี่นะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง เราไปดูว่าเขาจะ จะ take action ไหม เมื่อไหร่ สวัสดีค่ะ คนกรุ๊ปหนึ่งคนที่เลือก เอ่อ สตรอเบอรี่นะคะ ไส้สตรอเบอรี่นะคะ เราจะมาดูนะคะว่า เขาจะ take action เมื่อไหร่ เค พี ว่าตอนนี้ Nine of Pentacles เขาไม่มีความมั่นใจในการที่จะมา take action หรือทำอะไรนะ เค พี รู้สึกว่า เหมือนเขาเอ่อ ไม่มั่นใจในตัวเองอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือฐานะของเขาอาจจะด้อยกว่าคุณก็เป็นได้นะคะ Nine of Pentacles กับหัวเนาะ Two of Cups in Reverse เค พี ว่าตอนนี้เขาอยู่ในช่วงที่แบบว่าเขามีความรู้สึกกับคุณแหละ แต่ว่ายังยังไม่รู้ว่ามันจริงหรือมันปลอม มันมันยังไงกันแน่ Two of Cups นะ แต่ว่าให้รู้ไว้ว่า คุณน่าจะเป็นเหมือนแบบ เอ่อ Twin Flame หรือว่า Soulmate หรือว่าเป็นคนที่แบบมีความรู้สึก แบบรุนแรงกับคนเนี้ย เขาก็เป็นเป็นด้วยเหมือนกันนะ แต่เพียงว่า เค พี คิดว่าตัวเขาเองเนี่ย ไม่มีความกล้าพอหรือว่าปัญหาก็อยู่ที่ตัวเขาเองนี่แหละ นะคะ ว่าจะจะยอมรับความรู้สึกนี้ไหมหรือยังไง Queen of Cups ขึ้นมา เอ่อ เค พี รู้สึกว่านะ ตัวคุณน่าจะแสดงความรู้สึกอะไรให้เขาไหมหรือหรือคุณเป็นคนที่แบบว่า nice กับเขาตลอดดีกับเขาตลอดไม่ว่าจะจะอะไรก็แล้วแต่ดูคุณเป็นห่วงเป็นใยเขาดูเป็นคนที่แบบ ให้ความรักเขาให้ความห่วงใยเป็นคนที่แบบว่าอบอุ่นอะเนี่ยนี่ในสิ่งที่เขามองคุณนะ แล้วเขาจะ take action ไหม Knight of Wands เขาไม่ take action นะคะตอนนี้เขายังไม่ take action นะเนี่ยเขายังไม่ take action เพราะเขายังไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยด้วยฐานะการเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ Knight of Swords ไม่พูดไม่ action ใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณกรุ๊ปหนึ่ง นะคะ เค พี ก็ไม่รู้จะจะบอกว่าอะไรอ่ะเพราะว่า Knight of Swords ก็เป็นเกี่ยวกับการคำพูดนะเกี่ยวกับการเจรจาเกี่ยวกับการ ทำอะไรที่มันชัดเจนอะนะ แล้วก็ Knight of Wands ก็กลับหัวด้วยนะการกระทำนั่นแหละตามชื่อเลยว่าเขาจะ take action ไหมคือยังนะเนี่ย The Temperance กลับหัว เพราะ เค พี รู้สึกว่าเขาอาจจะตกใจนะว่าแบบ คุณกับเขามันเหมือนแบบทำไม connect กันขนาดนี้ทำไมรู้สึกกับคนนี้ขนาดนี้นะมันเหมือนกันเลยอะ ก็บอกว่าเป็นน่าจะเป็น twin flame soulmate นะมันก็เลยเหมือนแบบ เขากลัวนะหรือแบบว่า มันใช่เหรออะไรเงี้ย แต่ที่แน่ๆรู้ว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเอง Four of Cups กลับหัว แต่ เค พี รู้สึกว่า ในความสัมในความรู้สึกเขาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะว่าเขาไม่รู้สึกอะไรกับคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะพยายาม control ตัวเองนะควบคุมตัวเองว่า อย่าคิดอะไรกับคุณอย่า นู่นนี่นั่นกับคุณแต่ก็แบบทำไม่ได้นะ นะคะ เค พี รู้สึกแต่ว่าถ้าถามว่าจะให้เขา ทำอะไรไหมตอนนี้เขายังไม่ทำนะเนี่ย Ten of Cups เค พี ว่า เขาอาจจะ ไม่รู้นะเวลาพูดถึงคุณหรือว่าคิดถึงคุณน่ะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าให้ความสุขเขาได้หรือเขามีความสุขเวลาที่แบบคิดถึงคุณนะหรือคุณให้ความสุขเขาได้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย Queen of Cups เนี่ยหรือ เอาจริงๆปะมันพูดถึงการแต่งงานได้เลยนะหมายถึงว่า คนคนนี้คืออยู่กับคนนี้แล้วรู้สึกดีจังหมายถึงว่าเขาอะนะอยู่กับคุณคุยกับคุณรู้สึกดีจัง รู้สึกดีแบบเหมือนบ้านนะบอกไม่ถูกสบายใจอะ Five of Pentacles in reverse เค พี ว่าต้องให้เวลาเขาสักพักนะคะนู่นแหละห้าเดือนนะจริงๆไม่ได้โกหกเพราะว่า เหรียญเนี่ยค่อนข้างช้าอยู่แล้ว energy ช้าแล้วก็ยังมากลับหัวอีกแต่มันดีนะกลับหัวที่หมายถึงว่าเขาเริ่มที่จะ ก้าวข้ามก้าวผ่านอะไรที่มันเหมือนแบบ เป็นอุปสรรคในตัวเขานะที่เขาคิดว่า เอ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปเป็นเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือประเด็นที่หนึ่งนะ แต่เขาคิดว่าเขาน่าจะทำได้เนี่ย High Priestess กลับหัว ตอนนี้เขาน่าจะโฟกัสเรื่องงานแล้วก็แบบพยายามแบบไม่เอาความรู้สึกตัวเองมาใส่ ในตัวเขาเองอะนะ Three of Pentacles เพื่อไม่อยากให้เสียเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าคนกลุ่มหนึ่งคุณกับคนเนี้ยรู้จักกันผ่านที่ทำงาน หรือว่าเป็น partner หุ้นส่วนลูกค้าเป็นอยู่ในที่ทำงานหรือในองค์กรอะไรสักอย่างไหมนะคะ อันนี้ก็คือประเด็นว่าถามว่าเขาจะ take action ไหม เขาจะพูดอะไรไหม เขายังไม่ทำอะไรนะคะ ห้าเดือนนู่นแหละนะคะ เนี่ย The Moon ขึ้นมาเนี่ย เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาแหละนะคะ เขาก็พยายามแบบ เค พี ว่า เขาเชื่อในโชคชะตานะ The Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย เขาเชื่อในโชคชะตาเขาเขาคิดว่าถ้าใช่สักวันหนึ่งก็คงจะแบบได้ลงเอยกัน แต่ประเด็นตอนนี้ก็คืออยู่ที่เขานะคะว่า เขาไม่มั่นใจในตัวเอง เหมือนเขายังไม่พร้อมหรือว่าในตัวเขาเองเนี่ย ยังไม่ดีเลยอะไรเงี้ยคุณกับเขาอาจจะอยู่ในคนละเลเวลกันเขาอาจจะต่ำกว่าคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือสูงกว่าคุณหรืออะไรก็ได้ที่มันดูเหมือนแบบ ไม่โอเคอะนะเพราะว่ามันมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวด้วยเนาะมันอาจจะเป็นไปได้นะคะแต่แต่แต่รู้ไว้ว่าว่า เขามีความรู้สึกกับคุณ ถ้าถามว่าคิดถึงทำไมคิดถึงคุณแหละนะคะ นะคะ The Moon ขึ้นมานะโอเค กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้สั้นๆเนาะเนาะ เค พี ลากยาวเนาะวันพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่นะคะ เอ่อ นั่นแหละค่ะไม่มีอะไร เค พี อยากจะบอกว่าเดี๋ยว เค พี จะทำโพลไว้ที่ Communicate เอ่อ Community นะ ที่ที่โพสต์ของเอ่อ YouTube นะว่าจะทำ topic อะไรดีนะคะในในในหัวข้อถัดไปนะคะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ เอ่อคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้วยนะคะโอเคนะบ๊ายบาย see you ในคลิปค่ะ Hello สวัสดีค่ะต่อไปนะคะคนที่เลือกเอ่อ เค้กยูโรเค้กนะคะ สอดไส้ครีมใบเตยนะคะ คนที่เลือกใบเตยนะ เขาจะ take action ไหม ฉันสงสารว่าคนกรุ๊ปหนึ่งกันแล้วกรุ๊ปสองกันแล้ว Knight of Wands ไม่ take action นะคะ คนกรุ๊ปสองแบบเซ็ง Justice แล้วก็เหมือนว่าคุณน่าจะแบบยื่นคำขาดละ ถ้าแบบไม่ take action ฉันก็จะไปละ ใช่ไหม คุณจะคัดเขาแล้วเนี่ย คุณจะตัดเขาออกจาก เอ่อสารระบบแล้วเนี่ย Seven of Pentacles เขาติดเรื่องงาน สิ่งที่เขารอมันยังไม่มา ยังไม่ได้นะ เข้าใจไหมคะ Seven of Pentacles กับหัวเนี่ย เขาอาจจะมีอะไรที่ติดค้างติดเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เลยมาหาคุณไม่ได้เลย take action ไม่ได้อะไรสักอย่างเรื่องงานน่าจะมีปัญหา The Wheel <laughs> เขาบอกว่าให้รอเขาหน่อยนะ โอเคไหม ผู้หญิงคนนี้เหมือนแบบว่า จับ ลูกตุ้มหรือว่าจับอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเหมือนแบบจะมาไม่มาถ้าไม่มาฉันจะ จะไม่รอแล้วนะ อันนี้นะคะ คือคนกรุ๊ปสอง Four of Pentacles in reverse เค พี ว่าเขาคิดถึงคุณแทบจะบ้านะ คิดคิดคิดถึงมากอะ หรือว่าไม่งั้นก็ตัวคุณเองเนี่ยที่แบบว่า จะเริ่ม control ตัวเองไม่ให้คิดถึงเขาละ โดยเฉพาะตอนตอนกลางคืนนะนะ เค พี ว่าที่เขามาไม่ได้เพราะว่าเรื่องงานนะคะ ต้อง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 ใจเย็นๆนิดนึงนะ King of Swords เดี๋ยวเขาจะต้องมีการติดต่อมาหาคุณนะ จริงๆ จริงๆเขาจะต้องพูดอะไรบางอย่างนะ เขาจะต้องพูดอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาแต่ว่าเขาจะไม่ take action ตอนนี้อาจจะไม่ได้เจอกัน แต่พูดถึงว่าจะได้ยินอยู่นะคะ จะได้พูดคุยกันอยู่นะ แต่ว่าจะไม่ได้แบบเจอตัวกัน The Tower in Reverse ถ้าคุณคิดว่า อ่ะช่วงช่วงนี้นะยังไม่มียังไม่มีอะไรที่จะจะจะเปลี่ยนแปลงนะ ช่วงเนี้ยหมายถึงว่าช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยภายในเดือนเนี้ย ถึงเดือนหน้าเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ หรือว่าในภายในอาทิตย์นี้ก็ได้ยังไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเนาะ The Moon คุณก็ยังเฝ้ารอเขาอยู่นั่นแหละ ก็คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณโอเคป่ะ แต่ว่าถามว่าคุณอาจจะได้คุยกันนะ หรือว่าเขาอยากจะคุยกับคุณ แต่เพียงแต่ว่าเขามาไม่ได้นะ King of Pentacles ถ้าเขาจะมาคือเขาต้องเหมือนแบบเอาเงินมาให้ หรือเขาจะต้องแบบว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน หรือแบบเขาต้อง ประสบความสำเร็จหรือมีเงินหรือรวยก่อนหรือเปย์คุณได้อะไรอย่างเงี้ยอะเนี่ยเขา hurt นะคะไม่ใช่ว่าไม่ hurt นะ นะนะสามดาบขึ้นมาเนี่ย ที่แบบทำอะไรไม่ได้อะนะ เพราะว่างานมันยังไม่มายังไม่ได้ไง <laughs> Knight of Swords มีความเครียดนะไม่รู้ว่าตัวคุณเองหรือว่าตัวเขาเองนะคิดไปนู่นคิดนอนไม่ค่อยหลับอะนะหมายถึงว่าเนี่ยตัวคุณสองคนเนี่ยอาจจะ คิดถึงการตอนกลางคืนหนักมากนะแต่ถามว่ายังจะ เนี่ยเรื่องงานไม่รู้ว่าเป็นที่ทำงานหรือเปล่านะสามเหรียญเหมือนเหมือนคนกลุ่มหนึ่งเลยเหมือนแบบเสียใจที่ไม่ได้มาเจอกันเสียใจที่ไม่ได้แบบ เออเจอกันตัวเป็นๆหรือมาไม่ได้อะแต่ว่าเขาอยากคุยนะกับคุณนะโอเคไหมคนกลุ่มสอง ก็นั่นแหละค่ะ ตามคำทำนายนะอย่าเพิ่งตัดเขานะคะรอเขาแป๊บหนึ่งนะคะเขากำลังพยายามรออยู่นะ ก็เขาอยากจะคุยอยากจะชัดเจนแหละอยากจะมาหาแหละแต่ว่า สิ่งต่างๆไม่เอื้อนะ คนกลุ่มสอง ก็ <laughs> อีกสักอาทิตย์ลองดูใหม่เนาะอีกสักอาทิตย์เดี๋ยวพี่พีจะทำให้ใหม่ว่าว่ามัน energy มันเปลี่ยนไหมอันนั้นก็คือในส่วนของคนกลุ่มสองนะคะก็ อาจจะมีการคุยกันได้นะติดต่อกันได้แต่ว่าให้มาเจอตอนนี้ take action อะไรไหมก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะโอเคนะคะคนกลุ่มสองกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันในคลิปนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะคนกลุ่มสามคนที่เลือกเอ่อ ครีมคัสตาร์ดนะคะไส้ครีมคัสตาร์ดนะคนกลุ่มสาม เราจะมาดูกันนะว่า เขาจะ take action ไหม เขาจะ take action ไหม เขาจะ take action ไหมคนกลุ่มสาม Five of Pentacles เค พี ว่าเขาผ่าน <coughs> เขาน่าจะมองผ่านหรือว่าทะลุไม่รู้นะ เค พี รู้สึกว่าแต่ก่อนเอาเขาอาจจะคิดว่า ความสัมพันธ์คุณกับเขามันอาจจะไปไหนกันไม่ได้นะมันอาจจะไปไหนกันไม่รอดนะแต่ว่าทีนี้มันเหมือนกับหัวเหมือนเขาน่าจะ คิดได้ปะ ว่า เขาน่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้เขาน่าจะแบบ overcome อะ เค พี ว่าเขาน่าจะเริ่มปลดปล่อยความรู้สึกกับคุณแล้วนะเนี่ยหมายถึงว่าสี่สี่เหรียญกับหัวเนี่ยอะไรที่โฮไว้อะไรที่แบบว่าปิดกั้นตัวเองไว้เนี่ยน่าจะปลดปล่อย Queen of Wands เพราะว่าเขาอยากได้คุณมากนะคุณแบบเซ็กซี่แล้วก็เป็นที่หมายปองของเขาสุดๆนะคะเขาน่าจะต่อต้านคุณไม่ไหวนะคุณน่าจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่า รู้งานอะรู้งานนิดนึง sex appeal หรือว่าแบบ ว้าว สามถ้วยกับหัวแสดงว่าคนอื่นที่เป็น choice หรือว่าถ้าสมมติอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนเขาเลือกคุณนะ เขาเลือกคุณนะ คุณน่าจะเป็นทั้งคนสวยและคนมีเงินนะคะ ทั้งสวยทั้งรวยมาก โอเคปะ เคพีคิดว่านะ เขาจะ take action ไหม Page of Pentacle เค พี ว่าถ้าเขาให้ถ้าคุณให้โอกาสเขาเนี่ย แน่นอนจะ คุณจะให้โอกาสเขาปะล่ะ แต่ว่าปัญหาคือว่ามาไม่ได้ไง อยาก take action แหละ แต่ว่าคือไกลกันเหลือเกินมาไม่ได้นะคะ The Chariot กลับหัว Four of Cups กลับหัวคือแบบว่า เขารู้ตัวเองแล้วนะ หมายถึงว่า แต่ก่อนอาจจะ ไม่สนใจอาจจะมองไม่เห็นหรือไม่รู้สึกอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นก็คือแบบ มีความรู้สึกสุดอะไรสุด King of Pentacles จะบอกนะคะว่าแบบส่องตลอดเวลานะจ๊ะ <coughs> คิดถึงอย่างมากเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ อาจจะมองรูปคุณตลอดเวลานะคะ Ten of Cups in Reverse เขา ไม่รู้นะว่าว่าถ้าสมมติว่าเขามีครอบครัวใช่ไหมหรือว่าเขามีภรรยาอะไรนะเคพีไม่รู้นะ แต่คือเหมือนเขาเลือกคุณอะ ชีวิตเขาก็เหมือนแบบว่าไม่มีความสุขหรืออาจจะเป็นไปได้ว่า คุณคือสิ่งที่ขาดหายหรือว่าคนที่แบบสามารถเติมเต็มให้เขาได้นะคะ โอเค แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ติดต่อมาใช่ไหมหรือว่าเขาไม่ได้พูดใช่ไหม <coughs> นะคะ หรือเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ไม่ได้บอกคุณว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เนี่ย เพราะเขาก็คือ King of Wands เหมือนกัน แต่กับหัวเขาน่าจะทำอะไรไม่ได้ช่วงนี้ take action อะไรไม่ได้ด้วยการที่แบบว่าอาจจะอยู่ไกลกันแล้วก็แบบว่า มาหากันไม่ได้นะคะ แต่คุณคือคือคือ Queen ของเขานะ โอเคไหมคุณคือ Queen of Wands ของเขานะ คนสวย คนสวยของเขา แต่เขาคงไม่ได้บอกคุณอะ แต่เขาจะจะสู้พวกคุณนะ เขาน่าจะแบบ อยากได้คุณจริงๆ โอเคปะเดี๋ยวเขาจะ take action อยู่ แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้นะ หมายถึงว่าเร็วๆนี้เมื่อไหร่ที่แบบไปหากันได้เนี่ย เสร็จ The Hangman เนี่ยกลับขึ้นมา ก็คือต้องรอ ต้องรอเวลานะจ๊ะ ก็สำหรับคนกรุ๊ปสามถ้าเจอกันได้ก็คือจบ เสร็จเลย เสร็จเลย โอเคไหมคะ คนกรุ๊ปสาม กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน next clip นะคะ See you.